Take control of my whole body. Just a touch of your love. Just a touch of your love.
นะครับ วันนี้นะครับ แกงไตปลานะ วันนี้เราทำแกงไตปลานะครับทำเสร็จแล้วด้วย แล้วก็นี่ ถึงเวลากินนะฮะทำขนมจีนด้วย นี่ลุงเหมือนเดิม คนเดิม ลุงกินเหมือนเดิม อ่านะอ่าแกงไตปลานะ แกงไตปลาสไตล์อยู่ที่เมืองนอกนะครับ อ่า ดูไว้ก่อนนะฮะ นี่แกงไตปลานะครับ นี่ ผมแกงเสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวมันอยู่ในคลิปนะครับ เดี๋ยวไปดูที่คลิปกันแล้วกันเนาะ อันนี้เห็นไหมใช้ อยู่เมืองนอกก็กินได้นะครับ แกงไตปลา อืมแซ่บก็ดัดแปลงเอานะครับ อืม อันไหนที่เราดัดแปลงได้ก็ดัดแปลงนะครับ นี่เห็นไหมอืม มันมีฟักทองด้วยที่นี่นะครับ มีฟักทอง นี่เห็นไหมมีพริกนะฮะ อ่า นะครับ นี่ นี่นะฮะสำหรับ แกงไตปลาขนมจีนวันนี้นะฮะ อ่า คนเหนือนะฮะ คนเหนือทำแกงไตปลา ดูก่อนว่าจะอร่อยหรือเปล่าแซ่บบอลูกพี่
แซ่บ
เอ้ยจ้า
แซ่บเวอร์
คนเหนือเฮ็ดแกงไตปลา
แซ่บเวอร์
เดี๋ยวแจ็คกี้อยู่ข้างในนะ
อืม
อ่า เหลือผู้เหลืออีกท่านหนึ่งยังไม่มานะครับ อืม เดี๋ยวใจเย็นๆนะ แฟนคลับอย่าเพิ่งเรียกร้องนะ อีกท่านยังไม่มา โอ้ย กินลำบากเนาะ
อืมเขาใส่ถ้วยไปใส่มันก็เป็นได้เหรอน้ำใส่จานก็ไม่ได้แต่มันก็จะรวมอะ
ไม่เผ็ด
อะไรนะ
เพราะมันเออจานมันตกรวมอยู่นะมันได้อยู่
อืม น่าอร่อยนะ
อร่อยอยู่
อะไรอร่อย
อืม อร่อยนะครับ รสชาติเหมือนแกงใต้ แต่คนเหนือทำ
เป็นไตปลาปลาเดี๋ยวใส่
อืมครับ
ปลาผสมข้าวหน่อยนึง
แบบเวอร์
นี่อาจารย์นี่นี่นี่อาจารย์นี่ยังไม่ได้ใช้
กูด
โอ๊ตคัมมิง
ข้าม
ข้ามข้าม
เฮ้ย
อาบน้ำก่อน
มาพูดมาฟาดเลยเนาะ
มันอาบน้ำ
ฮ่าฮ่าฮ่า
มันต้องอาบน้ำก่อนเมื่อกี้กินข้าวเหรอ
อ่าผู้ป่วยติดเตียงออกมาอีกแล้วนะครับ
กินด้วย
ไม่กินขนมจีนเหรอ
กินก็กินนะกินผสมกันนะ
เปิดป้ากินข้าวพร้อมขนมจีนเลยเหรอ
มันแข็งหน่อยมันจะเอาข้าวผสมหน่อย
อะไรแข็งขนมจีนน่ะเหรอ
เอ้ย
ขนมจีนไม่เหมือนยี่ห้อที่เรากินเนาะ
มันไม่ได้เหมือนเราทำ
ยี่ห้อนี้มัน
โอ้บ้านน้องมาเอาไปแล้วเหรอ
เออไปแล้ว ตักโชว์กล้องหน่อย
ไม่เอาอายกล้องอ่ะ
ลุงอยู่เนี่ย อายทำไมล่ะหน้าเต็มซะขนาดนั้น
อายกล้องอ่ะ
อืม
แปลกไหมวันปลาไม่มีกะทิ
อืม ไปมาแล้วก็วันก่อนก็บอกว่าไปมาแล้วไง
อืม
ร้านวานพาวไม่มีกะทิไงค่อยถึงบอกว่า
วันปลาไม่มีแขกก็ไม่มี
ค่อยไปมาแล้ว
แม่
แขกอะไรวะ
กะทิกะทิเมื่อวานค่อยไปมาแล้วค่อยไปซื้อกาแฟค่อยอืม
อ๋อเหรอ
มันไม่มี ก็เลย
นั่นนะ
ก็ถึงได้บอกไอ้แจ็คกี้นี่ไงบอกไอ้เบียร์ให้ไปเอาที่ร้านให้หน่อยกับไอเนี่ย มีข้าวแล้วก็กับไอ้ผงคนอร์เนี่ย น้ำปลาหมด โอ้ยเพชรคือกันเดอร์สู
อืมบ่เผ็ดหรอก
แจ็คกี้ยังกินนี้เหรอ
หืม
เผ็ดเหรอ
บ่เผ็ด
อืม
แล้วเอาพริกใส่อีกมันยังบ่เผ็ด
บาสเอาพี่ใส่อีกดิ
เป็นสองหน่วยยังบ่นั่น
อ่ะ ไม่พอ
ไปซื้อไปซื้อไอ้เซนบุรีซองละปอนด์เนี่ยก็ได้เยอะอยู่อร่อย
ที่นี่มันมีหน่อไม้ด้วยนะฮะเนี่ยหน่อไม้เป็นกระป๋องนะฮะมะเขือก็มีขายนะครับ อยู่ตามร้านไทย ร้านจีนนะขนมจีนมันก็มีขายนะฮะ เป็นของเวียดนามนะเอามาทำง่าย ๆ ทำได้สองหม้อเบลเลอร์อะผักด้วยหม้อใหญ่มาก
อืม
มือหม้อไอ้รักก็หม้ออย่างใหญ่อะเอาไปอะ
มันจะจีบมันจะได้หมอ
หืม
กระทะกับเอ็นที่ตั้งกล้อง
ใคร
ตัง
อืมเดี๋ยวมันก็มาให้มีเงินจ่ายมันมาอยู่แล้ว
อืม
ไม่ต้องกลัวมันหรอก
วันที่สิบแล้วยกบอก
แล้วตกลงใครมาเอาน้ำผึ้งอะ
ลุง ลุงคนนี้เขาบอกว่ายังไม่เผ็ด ลุงคนนี้เป็นคนขอนแก่นใช่ไหมโอ้ยบอกฮามึง
ร้อยเอ็ด
<laughs> ร้อยเอ็ด
ไอคอนร้อยเอ็ด
อยู่ด้วยกันมาตั้งหลายปีไม่เคยจำเลยว่าเขาอยู่จังหวัดไหน ลุงเขาบอกว่าไม่เผ็ด ลุงยังกินพริกอีกนะ
อร่อยอะ
ส่วนผู้สาวคนนั้นนะ ผู้สาวผู้คนชัยนาทนะเขาบอกว่าก็ไม่เผ็ดเหมือนกันนะฮะ นี่เห็นไหมพอได้แซบอยู่เด้อสู
อืมอร่อยเหรอ
อืม อืม
เดี๋ยวสี่โมงจะออกไปวิ่งอยู่เนี่ยเดี๋ยวจะแวะแวะเทมเบอรี่ซื้อมาซื้อกะทิมาให้
อืม ซื้อกะทิมาหน่อยดูให้เบียร์ไฮไปเอาของด้วยอะ
อืม
ชวนไอ้นั่นไปนะเบียร์ไฮ
เอา
กูด
ตัวนี้ด้วนไป
ไอ้ยวน
มันเป็นคนเก่งเนาะแล้วรุ่นมันแดกเอง
ไม่ใช่ไอ้อ้วน ไอ้ด้วนแง่ม
ป้าจะไปซื้อซื้อกับมากินอ๋อแต่ก่อนเราอยู่ใช่ไหม
หมดแล้ว
อืม แหนมแหนมสักกล่อง
อืมไหนไม่อยู่
เออเอาใส่กล่องแล้วซื้อกล่องมาสักกล่องมันมากินแกมเบียร์ก่อน
อืมอะอุตส่าห์ทำไก่ย่างให้ด้วย ไม่มีใครกินเลย กินแต่
เดี๋ยวตอนเย็น
กินแต่ขนมจีน
ไอ้นั่นก็ได้ล้านวิวนั่นที่มันร้องหมดนะไอ้นั่นน่ะไอ้เพลงไอ้
อืม
เพลงของไผ่มือทองร้องได้ล้านวิวเหมือนกัน
ฟักทองที่นี่อร่อยนะฮะเนี่ย ครับ
อืมอ๋อ
นะว่าจะทำขนมหวานพอดีก็มีนี้มาก็เลยใส่ไปครึ่งหนึ่ง
เหรอ
เหลือฟักทองอีกครึ่งหนึ่งเดี๋ยวทำขนมหวานถ้าซื้อมาด้วยก็ได้นะ
อืม
เพชรว่าสูหาแดกหัวสูว่าโบเพชรคอยเพชรเพชรกินเผ็ดไม่ได้วะเนี่ยแจ๊กกี้เผ็ดพริก
พอดีแบบตั้งใจจะไปซื้อเห็ดด้วยแหละพอดีมันไปมันเก็บกำลังเก็บพอดีว่าฉันให้เธอไปสามฟองแล้วกันว่ะอะมามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หืม
มันเทให้หมดเลยเนี่ย
ต้องมา
สามฟอง
ทำทำต้มยำไม่งั้นก็เอาไปทำอะไรผัดเห็ดน้ำมันหอยอร่อยอยู่
อืม
อืมมันแกงลาวก็อร่อยนะมันแกงแบบ อืม เติมนะฮะเติม อืม เผ็ดวะอืมนี่นะฮะ อืม เติม อยู่ประเทศนี้หญิงนะ ยืนอย่างเดียว ไม่ได้นั่งนะ กินข้าว อืม อืม อร่อย อืม
นิดนึง
กินเยอะไม่เป็นไร
เมื่อเช้าน้องสาวทำอะไรข้าวคลุกกะปิ
ทำอะไร อืมน้องสาวไหนน้องสาวเขียดเหรอ
เลี้ยงหลานอยู่เมืองไทยนู่นเพื่อนน้อง
อ่า นึกว่าน้องสาวเขียด โอ้โห ลุงซัดไปสามสามสามถ้วยละ
สามถ้วยแล้วลุง
อยู่บ้าน
อะสูเอาให้มันแบบว่า เรากินอร่อยอร่อยหน่อยดิ
ใช่
เขาจะได้อิจฉา
ตบท้ายด้วยไอ้นี่นะ
อื
ไอ้หน่อยนึง
ม
ตายด้วยอะไร
อืม
มีพริกปลาป่นบอส
ไอ้หน่อยนึงจะได้อืม กันเผ็ดนะ
ไม่เผ็ดอีกเหรอ
ก็เผ็ดอยู่ตา
อืม
ว่าลุงลม
ยี่ซี
อืมเห็นไหมตอนนี้ก็เติมละ รอบสามอืม หน้าเต็มกูจอเลยกูเลย ไปดูจอเลย
ไม่เป็นไรฮะก็จะได้เห็นหน้าจำได้
ถ้าน้องบอกชวนพี่เบียร์มากินแล้วเหมือนกันมาทำมาผมก็บอกมึงก็ให้กูหมดแหละเออเออเดี๋ยวไปไปแบบไปส้ม
ไปสิ ห้องมันกว้าง
ไปส้มขาหนึ่งเลยพอดีเราสี่ขาพอดีไปรอเงินมันเบียร์เขาหนึ่งสองสามหนึ่งบาทสองบาทสามบาทสมมติ
เอาหน้ากากไปใส่ด้วย
อืม
แล้วก็เอาหน้ากากใส่ด้วยไงเวลาลงถ่ายรูปจะได้รู้
กำไรซื้อเบียร์มากินใช่ไหม
อืม
อืม
เอานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะฮะ หลังจากทำกับข้าวเสร็จมันก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้ทุกวันนะฮะ อืม นี่คือ อืม แรงงานไทยในเมืองนอกนะฮะ อ่า กินประมาณขนาดนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ชอบกดไลค์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สวัสดีครับ